สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโบวี่ก็ได้ลูกค้าจองมาอีกหนึ่งท่านนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะอยู่ต่างจังหวัดค่ะ โอนจองออนไลน์เข้ามาบัญชีบริษัทโดยตรงเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มองหารถยนต์ใหม่ป้ายแดงนะคะ Suzuki Swift ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ก็คือประหยัดน้ำมันด้วยหาที่จอดง่ายนะคะ แล้วก็ขับสะดวกสบายค่ะ และตอนนี้นะคะก็จะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 0%เลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ดาวน์ 25%ผ่อน 4 ปีนะคะ ก็จะได้ดอกเบี้ย 0%ค่ะ และโบวี่ก็ยังมีชุดแต่งรอบคันให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะก็จะเป็นพนักงานบริษัทนะคะ 1 ปี อายุงาน 1 ปีนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อรถยนต์ได้ค่ะโบวี่ให้ดอกเบี้ยพิเศษเลยนะคะ และยังมีของแถมจัดเต็มอีกค่ะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงที่ด้วยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ลูกค้าก็เดินทางมารับเองนะคะโบวี่ก็จะให้ค่าน้ำมันด้วยนะคะค่ะก็ฝากโปรโมชั่นไว้ตรงนี้ด้วยนะคะติดต่อหาเซลโบวี่ได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ